ควายไม่ได้โง่ครับเมื่อก่อนที่ไม่ได้เลี้ยงนะครับก็คือฟังคำนี้ก็คือปกติไม่ได้อะไรแต่พอหลังจากที่ว่ามาเลี้ยงควายแล้วเนี่ย ใครบอกควายโง่เนี่ยผมเถียงเลย
เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่บ้านแม่ประจันตำบลท่าแรงอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับมาที่ฟาร์มเก้ามรกตฟาร์มควายงามเมืองเพชรบุรีนะครับไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมครับว่าณเวลานี้จะมีคนกลุ่มหนึ่งได้เลี้ยงควายเผือกไว้นะครับซึ่งเมื่อก่อนความเชื่อแล้วเนี่ยมักจะเชื่อว่าควายเผือกลักษณะไม่ค่อยดีเป็นยีนด้อยต่างจากควายดำนะฮะแต่วันนี้การเลี้ยงดูของควายเผือกเปลี่ยนไปแล้วนะครับด้วยเป้าหมายที่ต้องการจะพัฒนาสายพันธุ์ควายให้เป็นควายที่มีคุณภาพและก็เป็นผลนะคุณผู้ชมครับทำให้ตอนนี้กระแสการเลี้ยงควายนั้นกลับมานิยมอีกครั้งหนึ่งและแขกรับเชิญของเราในวันนี้คุณผู้ชมครับเขาสร้างตำนานในการซื้อควายมูลค่าถึงสองล้านบาทเป็นควายเผือกนะครับซึ่งวันนี้เขาพร้อมที่จะขยายสายพันธุ์และยกระดับวงการควายให้ดีขึ้นกับน้องก้าวดำรงศักดิ์มรกตนะครับ
ใครบอกควายโง่เนี่ยผมเถียงเลย เขาไม่ได้โง่ครับเขาฉลาดครับไม่ได้ซื่อบื้อไม่ได้อะไร
เจอแล้วคุณผู้ชมครับนี่น้องโก้นะฮะ ว้าว น้องก้าวอยู่ไหนครับเนี่ยสวัสดีครับน้องก้าวครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
เลี้ยงควายอยู่ครับ
เลี้ยงควายอยู่โอ้โหเด็กไทยต้องเลี้ยงควายครับคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับ
นี่คือเจ้าโก้ที่ว่าตัวราคาสองล้านบาทเลยใช่ไหมฮะน้อง
ใช่ครับตอนราคาตอนที่ซื้อครับ
ก้าว โอ้กี่ปีมาแล้วเนี่ย
อ่าผมซื้อได้มาประมาณปีเศษครับแต่ตอนนี้อายุเขาสามปีสองเดือนเต็มครับ
โอ้ แล้วเขานิ่งขนาดนี้เนี่ยตอนนี้เขาอายุทั้งหมด
ใช่ครับ สามปีสองเดือนครับ
สามปีแล้วคุณผู้ชมนี่คือเจ้าโก้นะฮะควายเผือกที่เรียกว่าเป็นกระแสเป็นตำนานอยู่พักหนึ่งเลยราคาสองล้านบาท
ครับ
ก่อนอื่นคงต้องถามน้องก้าวเลยว่าที่มาที่ไปจู่ๆมาเริ่มเลี้ยงควายเผือกได้ยังไงฮะน้องก้าว
ครับก็เริ่มต้นเลี้ยงก็เบื้องต้นดั้งเดิมครับเมื่อก่อนผมทำฟาร์มกุ้ง
ครับผม
ครับหญ้าในบ่ออะไรพวกนี้มันเยอะ
ครับ
ให้ลูกน้องไปตัดอีกแป๊บหนึ่งก็มาเบิกค่าน้ำมันอีกแล้ว
อื
แล้วก็มันมันขึ้นไวเกินเลยจะหาอะไรมาเลี้ยง
ม ครับผม
จังหวะตอนนั้นก็ขับรถส่งกุ้งนี่นะครับไปเจอควายเผือกน้อยตัวหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เลยเริ่มต้นซื้อเลี้ยงมาครับก็
จากวันนั้นณวันนี้กับการใช้ชีวิตอยู่กับควายเผือกเนี่ย
ครับ
ใช้เวลาเท่าไหร่แล้วฮะ
เข้าปีที่สามครับ
เข้าปีที่สาม
ใช่ครับ
และผมบอกเลยคุณผู้ชมครับน้องก้าวดำรงศักดิ์เนี่ยเขาศึกษาเขารักควายทุกตัวที่เขานำมาเลี้ยงถึงแม้ว่าจะมีความพยายามจากคนที่เขาเลี้ยงในเชิงพาณิชย์นะฮะจะมาขอซื้อบ้างด้วยราคาส่วนราคาที่สูงบ้างเขาไม่ค่อยขายฮะเพราะเขารักในอาชีพรักในการที่จะอนุรักษ์พันธุ์ควายเหล่านี้ไว้จริงๆจากตอนนั้นหนึ่งตัวขยายมาตรงนี้ได้ยังไงฮะน้องก้าว
ก็เรื่อยๆครับซื้อเรื่อยบ้าง บานมาเรื่อยบ้างซื้อมาขายไปบ้างอะไรบ้างเนี้ยครับ
ครับผม
ก็งอกมาเรื่อยๆครับ
สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับการเลี้ยงควายคืออะไรน้องก้าว
<laughs> มันมันเป็นความเป็นไทยดีอะครับได้ตอบแทนเขาด้วย เมื่อก่อนก็เขาโดน
อืม
ทิ้งทอดทิ้งครับโดยไม่รู้ตัวเลยครับ
ครับผม
ครับ
อยากให้เล่าถึงวงการการเลี้ยงกระบือหรือควายให้เราฟังนิดนึงว่าตอนนี้เมื่อก่อนเราอาจจะคุ้นเคย
ครับ
กับควายดำ
ครับ
แล้วพอมีควายเผือกมาปุ๊บเนี่ยความแตกต่างทางลักษณะเขาเป็นยังไงฮะน้องก้าว
ครับต้องบอกว่าควายดำกับควายเผือกเนี่ยครับอยู่คู่กันมาตลอด
ครับผม
แต่ว่าควายเผือกเนี่ยเขาจะมีขนาดตัวที่เล็กกว่าควายดำนะครับด้วยการพัฒนาที่น้อยกว่าควายดำอะไรพวกนี้ครับแต่ปัจจุบันควายเผือกพัฒนา
อื ม ครับผม
มาไม่ไม่แพ้ควายดำแล้วนะครับ
ครับผม
ครับแล้วตอนนี้อัตราส่วนของควายเผือกและควายดำก็ ควายเผือกจะน้อยกว่าควายดำค่อนข้างที่จะเยอะครับ
ครับผม
ใช่ครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมครับว่าเรื่องของควายเผือกครับควายดำเนี่ยเขามีความใกล้เคียงกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะโดยปกติสำหรับเจ้าโก้เองเนี่ยเลี้ยงยากไหมฮะน้องก้าว
ไม่ยากครับกินอิ่มก็นอนครับ
ฮะ
แล้วก็ธรรมธรรมดาครับควายเขาจะเป็นสัตว์ที่อารมณ์ดีสงบอยู่แล้วครับ
ครับผม
กินเสร็จก็จะย้ายเอื้องนอนครับ
อืม
ไม่ค่อยยุ่งวุ่นวายไม่เกเรไม่อะไรครับ
ครับ
พูดคุยรู้เรื่องนะครับผมบอกเลยพูดคุยรู้เรื่อง
นะ โอ้โห ควายตอนนี้ที่อยู่ในฟาร์มของก้าวเองเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวฮะ
ถ้ารวมที่รับฝากผสมด้วยก็ประมาณสี่สิบแม่ครับตอนนี้
อืม ครับผม
ครับ
พี่ถามนิดนึงครับว่าตอนนี้เองถ้าพูดถึงเรื่องของวงการการเลี้ยงกระบือเลี้ยงควายซึ่งไม่ว่าจะเป็นควายดำควายเผือกเนี่ยฮะ
ครับ
สำหรับวงการควายบ้านเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างน้องก้าว
ตอนนี้ก็บอกว่าส่วนกระแสเศรษฐกิจครับ
อืม
ตอนนี้คนก็หันกลับมาใช้ชีวิตดั้งเดิมพื้นบ้านมากยิ่งขึ้นครับ
ครับ
กลับไปอยู่บ้านทำงานบ้านเลี้ยงควายอะไรพวกนี้ครับราคาก็เป็นไม่กี่อาชีพครับที่สามารถ ตั้งราคาด้วยตัวเองไม่ต้องผ่านพ่อค้าหรือแม่ค้าคนกลาง
อืม
ครับก็คือเป็นราคาที่ถูกใจกันทั้งสองฝ่ายแล้วก็ตกลงซื้อขายกันครับ
ครับผม ครับ
ใช่ครับ
อย่างควายที่เราเลี้ยงกันเนี่ยคุณผู้ชมครับผมก็เคยมีคำถามเหมือนกันนะว่าเอ๊ะการซื้อขายควายเนี่ยมันจะเหมือนกับการเราซื้อขายวัวหรือว่าสัตว์ประเภทอื่นหรือไม่นะปกติถ้าเป็นควายเผือกหรือควายดำอย่างเงี้ยเราจะเริ่มซื้อขายกันตอนที่เขาเกิดตอนอายุเท่าไหร่แล้วฮะ
คือปัจจุบันและการซื้อขายครับจะมีหลังจาก การหย่านมก็คือซื้อขายหรือย้ายคอกกันไปแต่ปัจจุบันพ่อควายแม่ควายที่ส่งลูกดีมีคุณภาพส่งลูกถึงเข้าชั้นประกวดเนี่ยครับตอนนี้มีการจองแม้กระทั่งสายเลือดนะครับจองตั้งแต่ในท้องเลยก็คือสามารถซื้อแม่ที่ตั้งท้องกับพ่อนี้พ่อนี้ไปเลยตั้งแต่ในท้องอะไรพวกนี้ครับหรืออาจจะมีจองตั้งแต่ในท้องเลยอะไรพวกนี้ครับ
ครับผม ครับ ครับผม อืม ครับผม โอ้โห ขนาดนั้นเลยนะคุณผู้ชมฮะคือไปจองกันตั้งแต่ที่เขาทับกันแล้วเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
คือซื้อกันตอนนั้นเลย
ใช่ครับ
นะฮะ ตอนนี้ทั่วประเทศไทยเนี่ย
ใช่ครับ
ควายเผือกเนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่ครับน้องก้าว
ควายเผือกก็ผมก็ระบุเป็นตัวเลขชัดๆไม่ได้นะครับแต่ว่าอัตราส่วนควายเผือกและควายดำเนี่ยครับหนึ่งต่อสิบครับควายดำเนี่ยก็ตีให้สิบส่วนควายเผือกแค่ส่วนเดียวนะครับ
อืม ครับผม อืม โอ้โห คือเรียกว่าเป็น rare item เลยนะ
ก็
หายากมากนะฮะ
ครับ
ครับผม อย่างเมืองเพชรเองเนี่ยมีการส่งเสริมเรื่องของการเลี้ยงควายเผือกยังไงบ้าง
ควายเผือกก็ตอนนี้ก็ก็ได้สร้างเป็นสมาคมครับ
อืม
อนุรักษ์ควายงามเมืองเพชรบุรีครับ
ครับผม
ครับแล้วก็มีสมาชิกตอนนี้ครับไม่ต่ำกว่าสี่สิบท่านครับจากเดิมทีเพชรบุรีมีควายประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบตัวตอนนี้ก็ทะลุไป
ครับผม เออ
สี่ห้าร้อยตัวแล้วครับ
ครับ
ครับ
ความจริงหลายคนอาจจะมองแบบนี้คุณผู้ชมครับว่าควายเนี่ยอาจจะเป็นช่วงขาลงหรือเปล่าเราไปที่ไหนเราไม่ค่อยเห็นควายนะฮะ แต่ความจริงน้องก้าวมองมุมกลับว่าตอนนี้กลับกลายเป็นว่าจากเดิมที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยอยู่ระหว่างการขยายด้วยซ้ำขยายทั้งพันธุ์ขยายทั้งเรื่องของตลาดการซื้อขายด้วยซ้ำใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับผม
ผมมองกลับกันครับผมมองว่าควายตอนนี้คือเขาเป็นควายประเทศเรา
อืม
นะครับเขาเป็นควายที่นำเข้าไม่ได้อยู่แล้ว
ครับผม
ควายไทยของเราเนี่ยคืออ่าผลิตบ้านเราสร้างบ้านเรา
ครับ
ราคาก็ขยับขึ้นตามลำดับครับไม่มีที่แปลว่า
อืม
อ่าจะจะนำเข้ามาได้ตลอดทำให้ราคาลดลงหรือไม่ใช่ครับนี่คือควายที่ผลิตจากบ้านเรา
ครับ
ใช่ครับ
พอบอกได้ไหมครับว่าการเริ่มต้นของวงการธุรกิจของการที่นำควายมาเลี้ยงแล้วก็เราขายไปเนี่ยราคาที่เขาซื้อขายกันจริงๆอยู่ที่ประมาณราวเท่าไหร่ฮะ
มันอยู่ที่รูปทรงการเจริญเติบโตของเขาด้วยครับแล้วก็สายเลือดด้วยครับ
อืม ครับผม
ถ้ามาดีโอเคก็จากราคาปกติแสนหนึ่งอาจจะขึ้นเป็นห้าแสนหรือล้านหนึ่งได้เลยครับสามารถเป็นไปได้ทั้งหมดครับ
ครับ อืม โอ้โฮก็เลยเป็นที่มาครับผมอยากรู้แล้วเหมือนกันว่าลักษณะที่เขาบอกว่าดีคุณสมบัติที่ครบเครื่องเนี่ยนะฮะสำหรับควายเนี่ยนะฮะจะต้องมีลักษณะยังไงบ้างโดยเฉพาะควายเผือกนี่
ถ้าถ้าควายเผือกหลักๆแล้วครับ
อย่างน้องโก้
ควายเผือกนี่ก็คือ
ครับ
อัตลักษณ์เขาอาจจะไม่มีเหมือนควายดำแต่เราจะให้ดูล่วง
อืม
body ครับ
ครับผม
หลักๆคือ body ครับ
นี่มาดูกันเลยครับ
อย่างท้ายก็ ก็คือเป็นท้ายมะนาวตัดนะครับ
ตรงไหนเป็นนะเป็นมะนาวตัดครับดูยังไง
ก็คือเป็นเป็นอ่าเป็นทรงแก้มก้นมาเสมอครับแต่เจ้าโก้เนี่ยตอนนี้ก็คือผสมพันธุ์เยอะก็คือเขาอาจจะมีความผอมลงไปบ้าง
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับ
นะครับก็เป็นมะนาวตัดก็เป็นรูปทรงนี้มา
ครับ
ครับไข่ก็คือเสมอกันนะครับโคนหางใหญ่
อืม นี่คือโคนหางใหญ่
นี่ครับโคนหางใหญ่
อ๋อ
นะครับ ครับแล้วก็เนี่ยครับปลายหางก็คือให้ ลักษณะที่ดีก็คือให้เลย เลยข้อขานะครับ
นี่คือเรื่องข้อขาเขา
ใช่ครับถ้ายาวใกล้ถึงพื้นยิ่งเท่าไหร่ก็ยิ่งดีครับ
ยิ่งยาวยิ่งดีสำหรับตัวปลายหางเขา
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห
มันจะมองถึงกระดูกสันหลังครับว่ารับน้ำหนักเขาได้เยอะหรือเปล่า
ครับผม
นะครับโคนหางส่วนหลังเนี่ยก็คือหลังตรงคอดีครับหน้าเนอดี
อืม อ่าคอดีเป็นยังไงหน้าดีเป็นยังไงฮะตรงนี้
แล้วก็ หลังเขาจะตรงครับหลังเขาจะไม่มีการแอนหรือว่าอะไรนะครับ
อืม
ครับแล้วคอนี่ก็คือคอ คออ่าถ้าเป็นภาษาอีสานเขาจะเรียกว่าคอปลาเคาะหรือคอปลาเค็ง
ครับผม
นะครับใช่ก็คือคอหนาและตอนนี้เลยที่มาแรงที่สุดก็คือวงเขา
วงเขา
วงเขาเนี้ยปัจจุบันในวงการเขาเขาเรียกว่าทรงเสีย
ทรงเลยนะ
ทรงเสีย
ทรงเสียอ๋อดูยังไงฮะ
ใช่ เข่าทรงนี้ครับมีจำนวนควายที่น้อยตัวมากครับที่
จะเป็นแบบนี้ได้
ที่เป็นแบบนี้ได้ซึ่งเผือกมีแค่ตัวเดียวคือโก้เมืองเพชร
ตอนนี้นะเวลานี้
ใช่ครับ
พอจะบอกได้ไหมคือเขาว่าวงเขาคือเรานับจากตรงไหนดูจากตรงไหนมาฮะน้องก้าว
ก็คือวงเข่าเนี่ยครับมันจะเป็นเข่าทรงเสียแบบอ่าเป็นเข่าที่กระดานเขาใหญ่
อ๋อตรงนี้เหรอฮะ
นะครับใช่ลองเทียบจากควายอ่าตัวอื่นๆครับว่าเขา
อ๋อ ครับผม
จะไม่เข่าทรงนี้
อืม
ใช่ครับนี่คือเข่าทรงเสียเข่ายอดฮิตในปัจจุบันเลยครับ
ครับผม
เป็นควายรุ่นใหม่สมัยใหม่ครับ
ครับเวลาโก้เวลาเจ้าโก้เนี่ยเขาใช้ชีวิตอยู่กับเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
คือนิสัยเขาเป็นยังไงสำหรับเจ้าโก้
เรียบร้อยครับไม่ดื้อไม่ซนไม่เกเรครับ
อืม ครับผม
เวลา กินเขาก็จะกินนอน ตื่นเป็นเวลาของเขาอะไรเขาสบายสบายครับคือไปใช้ชีวิตที่ เย็นสบายไม่ไม่ได้ร้อน แบบว่าต้องแบบรีบไปนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้ครับ ใช่เขาจะสบายสบายกินเสร็จเขาก็นอน
อืม ครับผม
นอนย้ายเอื้องเสร็จก็ไปลงน้ำว่ายน้ำเล่นน้ำอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ปกติเวลาเรารวมกลุ่มกับเพื่อนหรือว่าต้องการจะซื้อควายมาสักตัวหรือควายเผือกเนี่ยเราจะมีเครือข่ายหรือว่ามีวิธีการพูดคุยกับเจ้าของควายเดิมเขาอย่างเงี้ยยังไงบ้างฮะปกติ
ครับ ก็อย่างถ้าวิธีครับคือตอนเนี้ยหลักๆเลยครับอยากจะ พัฒนาควายพื้นเมืองก่อนก็คือบอกเขาแค่ว่า
อืม
บ้านเราตอนนี้ควายเล็กนะผมมีพ่อควาย เอามาผสมกับผมอย่างน้อยๆพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งก่อนหลังจากนี้เอาพ่อควายไหนมาใส่ก็ได้ให้มันพัฒนาไปก็ที่ผมยกตัวอย่างครับอย่างรถเล็กๆรถ
อืม
เก่งอย่างเงี้ยที่ยกตัวอย่างครับ
ครับ
ผสมกับพ่อใหญ่ก็อาจจะขึ้นไปรถหกล้อหรือสิบล้อได้ครับให้พัฒนาไปก่อนให้มันเกินมาตรฐานความสูงของแม่ควายก่อนนะครับณตอนนี้
อ๋อ นี่คือวิธีของเขา
วิธีใช่ครับที่บอกว่าให้พัฒนาก่อนครับณตอนนี้ เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่มีพ่อพันธุ์ครับก็ได้ไปเที่ยวงานประกวดครับซื้อน้ำชงน้ำเชื้อมาก็คือมีแจกจ่ายให้กับเกษตรกรในเพชรบุรีครับให้ไปพัฒนาก่อนชั้นหนึ่ง
อืมครับผม
ใช่ครับตอนนี้ก็เริ่มเริ่มทยอยออกแล้วครับ
ครับอย่างตัวที่บอกว่าถ้าเกิดเรามีพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์เนี่ยนะฮะเราจะมีวิธีการขยายพันธุ์เขายังไงฮะโดยขั้นตอนแล้วเนี่ยครับผม
ขยายพันธุ์ก็คือง่ายๆนะครับก็ผสมทั่วไปนี่แหละแต่
อืม
เราจะหาควายที่ อ่า ควายทุกตัวมันมีข้อติทุกตัวนะครับต้องบอกงี้
ครับ
อย่างสมมุติว่าแม่ควายตัวนี้ ท้ายเขาลีบไม่เต็ม
ครับผม
เราก็หาพ่อที่ท้ายเต็มมาใส่
อ๋อ
ถ้าคอแม่ควายตัวนี้บาง เราก็หาคอที่หนาๆมาใส่
ครับผม
หลังไม่ตรงเราก็หาพ่อที่หลังตรงมาใส่
อืม
ครับหรือแข้งขาเล็กไปแล้วก็เอาง่ายๆอะไรขาดหาพ่อพันธุ์แบบนั้นเติม
ครับผม
ซึ่งในตัวเจ้าโก้มีทุกอย่างครับ สามารถเติมได้ทุกอย่างครับ
อืม โอ้โห แสดงว่าถ้าเกิดเรามีแม่พันธุ์ที่ต้องการจะมาเติมเต็มในสายพันธุ์ของเราเนี่ย
ครับ ครับ
ขาดอะไรไปเนี่ยลองมาดูเจ้าโก้นะ <laughs> เจ้าโก้สามารถเติมเต็มได้
ใช่ครับ
เห็นว่าแล้วอีกหน่อยคุณผู้ชมครับจะเหมือนคนมาก
ใช่ครับ
อย่างเรื่องของกรณีน้ำเชื้อที่เขาสมมติเขาสามารถแบ่งขายกันได้ด้วย
ได้ครับ
ครับ อย่างโดยทั่วไปเขาซื้อขายกันยังไงพวกน้ำเชื้อในการที่จะผสมพันธุ์เนี่ยฮะ
ก็ ตามอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะตามสายเลือดตามการผลงานการจ่ายลูกเนี่ยครับ
ครับผม
อย่างถ้าเป็นพ่อพันธุ์ชั้นนำของประเทศเลยครับตอนนี้ก็จะขายอยู่ประมาณโดสละ หนึ่งพัน บาทนะครับพ่อพันธุ์ชั้นนำ
อืม ครับผม
นะครับก็จะมีการซื้อขายแบบนี้เป็นโดสเป็นชุดชุดละเท่าไหร่อะไรยังไงอันนี้ก็อยู่ กับหมอที่รับไปขายอีกทีหนึ่งว่าเขาจะให้เพิ่มเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่อะไรพวกนี้ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ก้าวครับคิดว่าความสำเร็จในการที่เราใช้ชีวิตอยู่กับวงการเลี้ยงควายเผือกหรือควายดำหรือวงการที่จะต้องมีการซื้อขายในเชิงพาณิชย์ก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
คิดว่าความสำเร็จของตัวก้าวเองกับวงการนี้คืออะไรครับ
คือหลักๆเลยครับ ผมมองว่า ยังไม่ได้มองเรื่องเงินทองนะครับมองแค่ว่าเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ควายเนี่ย ทำเสบียงนะครับทำถนน
อืม
ทำคมนาคมทุกอย่างเลย
ครับ
พอประเทศชาติเราดีขึ้นแล้วเนี่ย เราไปทิ้งเขาโดยที่แบบเราไม่รู้ตัวเลย
อืม
เหมือนแบบยังไม่ได้ทันได้ตอบแทนเขาเลยไปปล่อยให้เขาไปผสมกันเองจนแค่แกนลงบ้างไปกินเขาบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ใช่ครับไม่ไม่ได้ด้อยค่าไปมากกว่าช้างนะครับ มีแผ่นดินอยู่เพราะช้างนะครับมีข้าวอยู่เพราะควายเพราะควายนะครับ
ครับผม
ใช่เราก็เลยก็เนี่ยหลักๆก็คืออยากจะพัฒนาขึ้นไปก่อนส่วนเรื่องเรื่องอ่าในการที่เราชอบอะไรก็ตามเนี่ยถ้าว่ามันไม่มีเงินทุนหมุนเวียนหมุนเวียนเนี่ยมันก็ไปไม่ได้แต่ตอนนี้ครับในการซื้อขายควายครับมันขายได้อยู่แล้วมันขายได้ราคาดีกว่า
ครับ อืม
อ่าทำอย่างอื่นหรือเลี้ยงสัตว์ชนิดอื่นด้วยนะครับไว
ครับ
แล้วก็เป็นควายพื้นเมืองเราเองเราไม่ต้องไปปรับอะไรมากเลี้ยงเป็นธรรมชาติครับมีหญ้าก็ให้กินหญ้ามีฟางก็ให้กินฟาง
อืม
อะไรพวกนี้ครับ
ครับผม โอ้โหเมื่อก่อนผมอาจจะชอบด้อยค่าควายควายโง่บ้างอย่างนั้นอย่างเงี้ยความคิดเห็นเราเป็นยังไงเรื่องนี้
ครับ คือต้องต้องบอกว่าควายไม่ได้โง่ครับ ควายเมื่อก่อน เมื่อก่อนที่ไม่ได้เลี้ยงนะครับก็คือฟังคำนี้ก็คือปกติไม่ได้อะไรแต่พอหลังจากที่ว่ามาเลี้ยงควายแล้วเนี่ย ใครบอกควายโง่เนี่ยผมเถียงเลย เขาไม่ได้โง่ครับเขาฉลาดครับเขาไม่ไม่ได้ซื่อบื้อไม่ได้อะไรครับ
ครับผม โอ้น่ารักดีนะครับ คือมีคำพูดหนึ่งของก้าวเนี่ยบอกกับทีมงานเราบอกว่าถ้าเราเลี้ยงวัวเนี่ยคุณผู้ชมฮะจะคล้ายกับว่าเราเลี้ยง
เลี้ยงแมว
แมว
เราเป็นทาสเขา
เป็นทาสเขาแต่ถ้าเราเลี้ยงควาย
ใช่ครับ
จะเหมือนเราเลี้ยง
เลี้ยงหมาเลี้ยงสุนัขเนี่ยครับ
เลี้ยงหมา ว่ามันเหมือนกันขนาดนั้นเลยเหรอฮะก้าว
ใช่ครับเขาเขาเหมือนเหมือนเหมือนเพื่อนเราดีๆอ่ะเดี๋ยวผมสาธิตอะไรให้ดูนะครับ
อ่าฮะครับ
อ่ะ โก้ขาหลังลุก วัวทำแบบนี้ได้ไหมครับ
อ๋อเขาเรียกว่าผ่าหลัง
ให้เหยียดขาครับเมื่อกี้
อ๋อเหยียดขา
เมื่อกี้เขาขาไพ่กันอยู่ผมสั่งให้เขาอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่ะ
อ๋อ รู้สึกว่าเขารู้เรื่องนะคุณผู้ชมนะ
อ่ะเดินมาเลยลูก
ว่าเราพูดอะไรออกไปเขาพูดเขารู้ภาษาคนที่เราพูดกับเขาทุกวัน
ใช่ครับ อ่ะ
อ๋อ
อ่ะ อันนี้เขาจะจัดท่าแล้วเขารู้ว่าต้องจัดท่าอ่ะถอยหลังเลยลูกโก้ ถอยหลังนะ อันนี้ครับคือการจัดท่าของเขาแล้ว ครับ
อืม
เนี่ยเขาเขารู้แล้วเมื่อกี้ตั้งแต่ผมผมสั่งเขาเนี่ยเขาจะจัดท่าอย่างนี้ยาวเลย
ครับผม
ครับแต่เมื่อกี้คือเขาเขาไพ่ขาไม่ไม่ตรงกันผมแค่บอกครับ
ว่าเขารู้
รู้ครับ
โอ้คุณผู้ชมฮะ
ใช่ครับอันนี้เขารู้แล้วเมื่อกี้จะจับที่บอกตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยครับ
ครับ อ่ะสมมติวันนี้คุณก้าวและคุณโก้เนี่ยนะฮะจะออกไปโชว์ในงานสักงานหนึ่ง
ครับ
เราจะบอกเขาว่ายังไงครับหรือว่าจะเตรียมตัวเขายังไงบ้างฮะคุณก้าว
ก็เบื้องต้นครับควายถ้าเข้าสนามประกวดหรือว่าอะไรนี่ครับก็ต้องมี มีการเก็บตัวกินอาหารโปรตีนที่
ครับ
ที่เพียงพอนะครับเอาให้ร่างกายเต็มสมบูรณ์แบบก็คือให้
อืม
อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าในวงการเขาเรียกว่าการลบกระดูกให้ลบลบก็คือไม่เห็นกระดูกเลยให้เห็นเป็นเนื้อล้วนๆอะไรพวกนี้ครับเพราะว่าลักษณะในวันข้างหน้าเนี่ยครับก็คือการที่เป็นพ่อพันธุ์เนี่ยมันต้องเป็นตัวที่
อ๋อครับ
มีข้อติน้อยที่สุด
ครับผม
ในการที่จะไปออกเป็นลูกเป็นอะไรพวกนี้ครับ
อืม
ใช่ครับ
เวลาดูด้วยตาเปล่าอย่างคนที่อาจจะไม่มีความรู้เรื่องการดูควายเผือกควายดำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
part แรกเขาเนี่ยเวลาอยู่ในเวทีประกวดเราต้องเห็นอะไรที่เด่นที่สุดฮะอย่างควายเผือกเนี่ย
อย่างควายเผือกอันดับหนึ่งเลยตอนนี้ครับผมอยากให้มองเรื่องโครงสร้าง
อืม
เพราะว่าควายเผือกมีการพัฒนาน้อยกว่าควายดำนะครับ
ครับผม
ควายเผือกที่ ที่รูปร่างหรือโครงสร้างที่เทียบเท่าควายดำได้เนี่ยผมบอกแล้วมีน้อยตัว
ครับ อ๋อ
ให้คนเห็นนี่คือก็ก็ เห็นได้น้อยตัวนะครับที่ว่าจะเห็นลักษณะ
ครับ
ความใหญ่ขนาดนี้ครับ
ใหญ่มากคุณผู้ชมครับนี่คือตัวพอๆกับคนได้เลยนะครับอาจจะอาจจะอาจจะไม่คุ้นเคยกับควายทั่วไปที่ตามเห็นตามทุ่งนานี่คือควายเผือกคุณผู้ชมแล้วผิวเขาขาวขนาดนี้คือเป็นผิวธรรมชาติเขาเลยใช่ไหมครับแบบนี้
โชว์หน้า ธรรมชาติครับธรรมชาติครับ
ต้องดูแลเขายังไงไหมครับถ้าเป็นควายเผือกมันต้องขาวไงน้องก้าวถูกไหม
คือถ้าเป็นควายเผือกนะครับเราจะให้โดนแดดอ่อนที่สุด
อืม
ช่วงเช้าก็ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าหรืออาจจะสิบโมงหน่อยๆ
ครับผม
แล้วแต่แดดแต่ถ้าเป็นช่วงบ่ายนะครับบ่ายสามลงมาหรือแดดเบาแล้วถ้าโดนแดดจัดเนี่ยครับเขาจะขึ้นเป็นกระเป็นอะไรพวกนี้ครับ
โอ้
ใช่ครับ
มีผลต่อราคาเหมือนกันนะครับใช่ไหมฮะ
ก็มีผลครับมีผลครับมีผลแต่ว่าควายเนี่ยเป็นกระทุกตัวเลยครับเผือกอะอยู่ที่ว่าจะเป็นมากหรือเป็นน้อยหรือจะเป็นก่อนหรือเป็นที่หลังอะไรพวกนี้ครับ
อืม ครับผม ครับผม
ส่วนมากอายุเยอะเขาจะเป็นครับ
ครับแต่ละวันเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาก้าวแล้วก็น้องๆทีมงานที่นี่นะต้องทำอะไรบ้างกับการเลี้ยงดูฟาร์มควายของเรากับก้าวมรกตที่เนี่ยครับ
ใช่ครับ ครับ ครับก็ถ้าเป็นช่วงเช้าก็เป็นหญ้าสดครับเที่ยงเที่ยงบ่ายๆก็อาจจะเป็นฟางครับให้ช่วยย้ายเอื้องย้ายอะไรครับ
ครับผม
ครับช่วงเย็นก็อีกทีหนึ่งครับก็เป็นหญ้าสดอะไรพวกนี้ครับเขากินง่ายครับอยู่ง่ายกินง่าย
อืม ครับ สามปีที่ผ่านมาเราเคยเจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมกับการที่เราต้องดูแลฟาร์มควายที่มีจำนวนควายเยอะขนาดเนี้ยครับ
ปัญหาหลักๆก็อย่างที่เคยบอกในขั้นต้นนะครับควายเป็น เป็นการเลี้ยงที่ต้นทุนต่ำครับ
ครับผม
คืออย่างต้องบอกว่าอย่างที่เพชรบุรีบ้านผมเนี่ย น้ำไม่ขาดนะครับมีหญ้า มี มีหญ้ามีเขาเรียกว่าอะไรอาหารของเขาครับพอเพียงนะครับก็คือต้นทุนก็คือเราจะหาที่ไหนก็ได้
ครับผม อ๋อ
นะครับหญ้าเยอะเรามีธรรมชาติเยอะแยะมากมายเลยต้นทุนต่ำมากครับ
ครับผม
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับก่อนที่น้องก้าวจะเป็นเจ้าของฟาร์มเก้ามรกตนะครับฟาร์มควายงามเมืองเพชรบุรีณวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับซึ่งสาม สามปีที่ผ่านมาในการอยู่กับควายเนี่ยเขาได้เอาประสบการณ์เรื่องราวชีวิตของเขามากมายเพื่อมาพัฒนาฟาร์มที่เขารักแห่งนี้นะฮะอยากให้เราย้อนไปนิดนึงครับว่าก่อนจะมาเป็นฟาร์มควายเนี่ยก้าวเองเริ่มจากอาชีพอะไรมาก่อนนะครับในสมัยเด็กๆอะครับ
โอ้ถ้าสมัยเด็กๆก็หลายอย่างครับ ร้านกาแฟก็เคยทำมาแล้วครับ
อืม
ครับรถเอ่อเกี่ยวกับรถขนส่งผักก็เคยทำมาแล้วครับ แล้วก็เอ่อเป็นเกี่ยวกับ การทำเข่งหรือว่าอะไรพวกนี้ก็ทำมาแล้ว
อืม ครับ
ฟาร์มกุ้งก็ทำมาแล้วครับแล้วก็เป็นการปลูกผักนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ทำมาค่อนข้างที่จะ
ครับผม อืม
หลายอย่างยังไม่รวมเล็กๆน้อยๆหลายอย่างครับก่อนจะลงตัว
โอ้โหเป็นคนสู้ชีวิตคนหนึ่งคุณผู้ชมครับจากเด็กหนุ่มคนนี้ที่เรามีโอกาสได้พูดคุยกันนะครับเราทำอะไรมาบ้างคุณพ่อคุณแม่
ครับ คือถ้าทางพ่อเนี่ยครับส่วนมากจะรับราชการ
อืมโอ้
พ่อปู่ลุงอาทั้งหมดเลย
ครับผม
รับราชการแต่ส่วนทางแม่ก็จะเป็นค้าขายผักหรือว่าอะไรพวกนี้ครับ
ครับผม
ผมที่ที่คิดว่าถ้าสมมติทำตามแม่อย่างเงี้ยสมมติแม่เขาหาได้สิบ เราไปช่วยเขาเนี่ยจากสิบที่เขาหาได้เขาต้องแบ่งให้เราสองหรือสามมันก็ยังหาในเขาเรียกอะไรทางเดิมทางเดียว
อืม อืม
ผมก็อยากทำหลายๆทางเพื่อที่จะหาเพิ่มเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ด้วยเศรษฐกิจ ในช่วงนี้ด้วยครับเศรษฐกิจโลกที่อาจจะแย่ลงหรือว่าแย่ลงเนี่ยครับผมก็ มามองเห็นถึงว่าการเลี้ยงควายนะครับมันดีครับมันมันเป็นอะไรที่ตั้งราคาได้เองขายได้เองพึงพอใจทั้งสองฝ่าย แล้วก็ขายได้และราคาดีด้วยครับ
อืม ครับผม
ต้นทุนต่ำ
ครับ
ครับ
คิดว่าประสบการณ์อะไรที่เราผ่านจากหลายอาชีพจากประสบการณ์ลองผิดลองถูกมาอะไรคือสิ่งสำคัญในการที่จะเอามาใช้ในการดำเนินชีวิตกับอาชีพของเราณวันนี้ฮะ
อย่ายอมแพ้ครับ คำเดียวเลยครับแค่นั้น
ไม่ยอมแพ้
อย่ายอมแพ้ครับบางมันก็อาจจะเจอท้อบ้าง เจออะไรที่มันไม่เป็นไปตามฝันบ้างเลยนะครับ
ครับผม
อย่าคิดมากครับ
ครับผม
อย่ายอมแพ้ครับทำอะไรก็แล้วแต่ครับ ผมผมสู้มาหลายครั้งครับเยอะผมบอกเลยว่าเยอะ
อืม แม้กระทั่งกับการอยู่ในวงการควายเผือกด้วยก็ตามถูกต้องไหมฮะ
ก็ ถ้านับถ้าอยู่ในวงการแล้วเนี่ยก็คือเราเขาเรียกว่าอะไรนะ อย่างการ ที่เลี้ยงหรือว่าอะไรเนี่ยครับมันไม่ได้มีอะไรที่รายละเอียดที่มันเยอะมากนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็คือเรามีประสบการณ์จากการทำเรื่องอื่นมาแล้วตรงนี้ก็คือง่ายเลยนะครับ
อืม ครับผม
ก็คือจะยากเรื่องเดียวครับหาซื้อควายนี่แหละครับ ราคาสูงนะครับ
<laughs> ตอนก่อนที่จะเข้าวงการควายเผือกกับณวันนี้พอเข้ามาแล้วเนี่ยทัศนคติทัศนคติความคิดความอ่านเราเปลี่ยนไปไหม
หันหลังลูก ก็ทัศนคติก็คือ เมื่อก่อนดั้งเดิมเนี่ยคือแบบว่า ควายคนที่เลี้ยงเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าเอ้ยเป็นสัตว์ที่โง่เลี้ยงไปทำไมเลี้ยงเพื่ออะไร ทุกวันนี้ผมผมมีคำตอบในตัวของเขาแล้วครับ
อืม
ใช่ครับเขาเราเขาสามารถหาเงินให้เราได้
ครับ
เราเลี้ยงเขาเราเลี้ยงควาย
ครับ
สักวันเดี๋ยวควายก็กลับมาเลี้ยงเราครับ
โอ้โฮชอบคำนี้มากเลยเพราะว่าเราถ้าพูดถึงคนรุ่นใหม่นะครับต้องเข้าใจคนไม่ค่อยไม่ค่อยคลุกคลีกับสัตว์พื้นบ้านของไทยเรา
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งถือว่าอยู่มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะ แต่เรากลับทิ้งเขาอย่างที่น้องก้าวบอก
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะ ณ วันนี้เองถ้าวันนี้คนไทยจะหันกลับมาให้ความสำคัญ อาจจะเลี้ยงในเชิงการอนุรักษ์ไว้ที่บ้าน
ครับ
เอาไว้ดูเล่นหรือว่าเป็นเพื่อนเนี่ยนะฮะ
ครับ
น้องก้าวมีคำแนะนำบ้างไหมครับ
ก็คำแนะนำก็คืออย่างควายนะครับลองเปิดใจกันสักสักสักนิดหนึ่งในเกี่ยวกับควายไม่ใช่เป็นสัญลักษณ์ของความโง่นะครับคือควายก็เป็นสัตว์ฉลาดชนิดหนึ่งถ้าลองเลี้ยงลองสัมผัสแล้วจะจะรู้รู้ได้โดยตัวเองเลยครับแล้วก็อยากจะฝากให้เปิดโอกาสนะครับในการลองเลี้ยงลองทำอะไรลองทำนองที่ผมลองทำเนี่ยครับ
ครับ ครับ
คือน้ำเชื้อพ่อพันธุ์ตอนนี้ครับมีตัวที่ดีๆเด่นดังทั่วประเทศครับเลือกใช้พ่อพันธุ์ไหนก็ได้ครับลองลองพัฒนาลองอะไรดูครับต้นทุนไม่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 แพงมากครับควายหนึ่งตัวในการที่จะเลี้ยงเนี่ยครับ
ครับ ครับผม
เราจะจ่ายเจ็บๆเลยรอบแรกครับที่ว่าซื้อแม่ควายเข้ามารอบหนึ่งหลังจากนั้นก็ผมจะยกตัวอย่างเป็นธนาคารเคลื่อนที่แล้วกัน
ครับ
นะครับธนาคารเคลื่อนที่ก็คือตัวควายนะครับเงินฝากที่เราจะฝากเข้าไปก็คือหญ้ากับฟาง
อืม
เราจะฝากจะถอนจะเอาคืนตอนไหนก็ได้นี่คือธนาคารที่อยู่ในบ้านเรา
โอ้โฮ ฟังเห็นภาพชัดเลย
ครับ
นะฮะ แล้วเป้าหมายส่วนตัวของทางครอบครัวของทางก้าวเองกับการเลี้ยงควายเปิดฟาร์มควายเผือกแบบนี้เนี่ย ในอนาคตนี่มองภาพตัวเองเป็นยังไงครับ
อนาคตนะครับผมอยากจะทำเป็นฟาร์มควายนมด้วย
ครับผม
ครับแล้วก็อยากทำเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเป็นเกษตรเต็มรูปแบบครับก็คืออ่าจะบีดควายก็คือให้ให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมีความต้องการต่อตลาดนะครับให้ให้เพียงพอนะครับตอนนี้ไม่เพียงพอครับ
ครับ ครับ ไม่เพียงพอนะคือมองว่าเหมือนเป็นการเริ่มต้นไหมครับสำหรับวงการควาย
เรื่องการตลาดใช่ครับ ผมมองว่าในสิบปีนี้เป็นการเริ่มต้นครับเพราะว่า
อืม
อดีตควายเนี่ยโครงสร้างใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
มีแทบทุกบ้านแต่ตอนนี้ครับมีน้อยน้อยตัวลงมากครับ
อืม ครับผม
ครับก็คือในสิบปีนี้ก็คืออัดให้โครงสร้างเขาขึ้นมาก่อนครับแล้วหลังจากนั้นค่อยไปปรับ
ครับ
body กันว่ามันจะเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยครับ
ครับ
ใช่ครับ
มีโอกาสไหมครับที่วันหนึ่งประเทศไทยของเราจะหันกลับมานิยมเลี้ยงอะควายเผือกก็ควายเผือกกลุ่มหนึ่งเลย ควายดำก็มีการยกระดับสายพันธุ์ไปเลยในอนาคต คือมันจะเฟื่องฟูกลับมาอีกรอบจะมีโอกาสไหม
คือตอนนี้เริ่มแล้วครับเริ่มเริ่มเริ่มหลายๆจังหวัดแล้วครับคือดั้งเดิมเนี่ยควายไม่เคยหยุดพัฒนาหรือว่าอะไรนะครับมีการพัฒนากันมาตลอดส่วนมากก็จะเป็นจังหวัดอุทัยธานี
ครับผม ครับ
ละแวกใกล้เคียงชลบุรีอย่างเงี้ยแล้วก็ทางโซนภาคอีสาน
ครับ
ทั้งตอนบนและตอนล่างเลยก็คือมีการพัฒนามาตลอดนะครับแต่ว่าอนาคตเนี่ยผมว่าน่าจะต้องมีการเลี้ยงเพิ่มขึ้นหลายๆจังหวัดครับเริ่มเริ่มโตขึ้นในหลายจังหวัดเพราะว่าควายถ้าเทียบกับสัตว์ชนิดอื่นนะครับเลี้ยง เท่ากันหญ้าให้กินเท่ากันแต่การเจริญเติบโตเขาเนี่ยในการแลกเปลี่ยนเนื้อเนี่ย หนึ่งต่อสามนะครับอัตราการแลกเนื้อหนึ่งต่อสามควายเนี่ยก็คือถ้าถ้าเราตีเป็นราคาเนื้อหรือว่าอะไรเนี่ยครับไม่ต้องอะไรมากครับ
ครับ
มันก็ราคาดีกว่า หลายเท่าตัวครับ
ครับ
ครับ
ท้ายนี้นะอยากให้น้องก้าวได้ฝากบอกคุณผู้ชมนะฮะทางบ้านนะว่าเอ่อถ้าต้องการจะมาศึกษาเรื่องของข้อมูลแนวคิดวิธีแลกเปลี่ยนความเห็นกันกับเรื่องของควายเผือกนั้น สามารถมาที่ช่องทางไหนได้บ้างครับ
ได้ครับตรงนี้ก็ ถ้ามาที่เพชรบุรีนะครับก็ มาสามารถเข้ามาที่ฟาร์มได้ครับตอนนี้ฟาร์มก็ตั้งอยู่ที่ เทศบาลตำบลท่าแรงนะครับ ครับอำเภอท่ายางครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ครับเบอร์ติดต่อก็ ศูนย์เก้าศูนย์ครับ เก้าเก้าแปดเก้าครับห้าหกสามครับเบอร์โดยตรงผมเลยครับเข้ามา ไม่ไม่ไม่จำเป็นว่าต้องมาศึกษาดูงานอะไรก็ได้ครับเข้ามาเที่ยวก็ได้ครับ
ครับผม
แต่ถ้าว่าศึกษาดูงานผมก็ยินดีให้คำแนะนำครับผมก็ไม่ได้เก่งนะผมบอกเลยว่าผมก็เพิ่งเริ่มไม่กี่ปีครับ
ครับ
แต่ก็จะมีทริคดีๆให้ว่าอะไรที่ผมพลาดไปแล้วผิดพลาดไปถ้าลองผิดลองถูกเนี่ย ผมก็จะแนะนำได้ว่าเอออันนี้มันผิดนะไม่ถูกนะ
ครับ
ก็ทำไปอันไหนที่ถูกแล้วมาในทิศทางที่ถูกแล้วก็ไปด้วยกันอะไรพวกนี้ครับ
ครับผม
ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับในโลกแห่งเทคโนโลยีที่ก้าวด้วยนวัตกรรมที่มากขนาดนี้นะครับจะมีเด็กหนุ่มอีกหนึ่งคนก็คือน้องก้าวดำรงศักดิ์มรกตคนนี้นะครับที่กลับมาใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งที่หลายคนมองข้ามก็คือควายไทย และวันนี้ควายไทยที่เขาเลือกเลี้ยงก็คือควายเผือกกำลังสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเขาเอง และเป็นการเลี้ยงเพื่อการอนุรักษ์ และเป็นการยกระดับเผื่อแผ่ไปยังชุมชนประชาชนที่ให้ความสนใจนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นมากกว่าเรื่องของอาชีพครับ เป็นมาพร้อมกับเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาวิถีชีวิตชาวบ้าน และนี่คือฟาร์มก้าวมรกตนะครับ ฟาร์มควายงามเมืองเพชรบุรี ขอบคุณน้องก้าวเป็นอย่างสูงนะครับ และขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วยนะฮะ
นะครับ
คุณโก้ของเรานะครับผม แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ